เคยจะเกิดกวยเกิดแปลงบ่
ฮะ
แปลงเรียบมัดเกิดติ
แปลง มีแปลงบ่แปลงข้าว บ่ได้เอามา
แจกกระดุมกันดิ
อย่าบ่ดุง
เกิดติ แจเจ้าดิ
ไปเอาก็ยังไงไปเอาไปเอาอยู่จำอยู่ละ
เจ้ารู้ให้อยู่ใต้สิเตกับปุเตรวม
กระดุมข้าว
อ่อนแล้วนี่ เดี๋ยวรอ จำแปลงอยู่เพื่อ
ตัวเอาแป้งมากระโตกเลย
แปลงออก
แป้งกระโตกแป้งกันได้หมด
ทางปีครับ
เขาเคาะจะนี่
ขอเส้นมือเลยครับ
ตาม ตาม พวก
ฟัง ไป
ปู่เขียนให้เลย ปู่เขียนเป็นเลขอะไร
ต้องเลย ที่อาจารย์บอกเอามาลอง
บอก
เห็นก็หลงเลย มันจะได้
การตาย
เห็นแต่เลข7อันนึง
นะ
เลข7อันนึง
เลขเจ็ด
เดี๋ยวให้อาจารย์เขียนให้
เห็นแต่เลข7ค่ะ
จะได้รู้
ลองเบิ่ง
เหมือนกันไหมเหมือนความคิดของแต่ละคนนะครับ
คือกัน มองเห็นนะ
เราจะมาดูกันว่า
เห็นเป็นเลขเจ็ดนะ
เจ็ดชัดเจน
ปู่
เป็นเลขเจ็ด
เขียนให้เป็นตัวเลขอะไรนะครับ
ผู้อื่นที่จะไม่
มันจะแบบว่านี่เนาะ
อืม
ก็เห็น
เป็นเจ็ดเป็นเจ็ด นี่บอก เห็นเป็นเลขเจ็ดนะ อืมอ๋อ
217
ล่างกับล่างกับเป็นเจ็ด
217อยู่ล่าง เห็นอย่าง
เจ็ด
217
นี่นะเจ็ด
เจ็ด
ว่าต้องเจ็ด
หนึ่ง
เห็นบ่
อ๋อ
เห็นบ่
จ้าสมาธิเลขเจ็ดเนี่ย เจ็ดสองตัวแม่นบ่
นี่บ่นี่บ่ นี่นี่ นั่นเลยเจ็ดเจ็ดตัวนี้ มันมา
เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดมันเป็นเจ็ดเจ็ดบ่คะ
ไม่ว่า
บอก
ไกลไป ห่างหลัง
ถามว่า
ไม่ต้องเสือ
ได้ก็ได้
ลูกมา
ไม่นะคะ
มา
อืม
ขายนี้
เอาออกมันก็ได้
อะไรอะ
457 สองตัว
อ้าว
ตัวใดนะ ข่อยเห็น457 เห็นแต่เลขเจ็ด เอาคุณยายมันบอกว่าเห็นแต่เลขเจ็ดใช่ไหม
อาจารย์เขียนให้ 2 153
โอ้สามตัวอยู่ตัวนี้
ที่เขาเห็นสามตัว
อืม
สามตัวเลยครับ
นี่ดีแม่
สามตัวเลย
ถือเพื่ออาจารย์ด้วย
เห็น
เห็นตัวใด
เห็นเลขไหนวะ
เลือกอะไรมั่ง
เห็นตัวใดบอกกันเด้อ บอกกันเนี่ย
ผู้เลี้ยวผู้เห็นเนาะ
เลี้ยวบ่เห็นเขาอยู่ข้างนอกๆเลยละ
เป็นหาแต่ว่าเป็นเก้า
ไม่ใช่ห้าหรือเก้า
เก้าเจ็ดแล้วก็อะไรนะคะ
2 1 1 2.
เดี๋ยวให้
ไม่ใช่ตรงนี้สามตัว
หืม
สาม
เห็นอะไรไหม
93
ฮะ พี่เขาเห็นอะไรไหม
เอาเสียงระดังเลยนะ93เพราะว่า เลข
อาจารย์ฟันธง
อย่าให้อาจารย์ฟันธง
ทำยังไงจะถามพี่เขาฮะ ทำยังไงจะถามพี่เขาได้ว่าเขาเห็นอะไร ส่งสื่อให้หน่อย สื่อให้หน่อยว่าเขาเห็นเลขอะไร อยากรู้อ่ะ อยากรู้ว่า เขาเห็นเลขอะไร
See 1 2 1 downstairs, 2 up. I see 9.
129
เพิ่นเห็น129 129อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นพูดว่ายังไงนะเพิ่นพูดภาษาเพิ่นว่า
พนาเพิ่นเห็น one downstairs
1 up.
หนึ่งอยู่ข้างบน
หนึ่งอยู่ข้างบน
จ้ะ เลขสองอยู่ข้างล่าง
สองอยู่ข้างล่าง
เก้า
เก้าอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
สองอยู่ตรงกลางเนาะ
ใช่
หนึ่งหนึ่งอยู่ข้างบนสองอยู่ตรงกลางเก้าอยู่ข้างล่าง เป็น129
ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลย thank you thank you ครับ thank you ครับสำหรับที่ฝรั่งนะครับ มันเห็นนะครับ129นะครับคุณผู้ชมนะครับ129นะครับบอกว่าเห็น เลข1อยู่ข้างบน แล้วก็2อยู่ตรงกลาง แล้วก็9อยู่ด้านล่างนะครับ ก็นี่นะครับที่พี่ฝรั่งคนนี้นะครับ เห็น129บอกว่าชัดจริง ๆ นะครับ
735 เนาะ
5กับ3นี่ชัดไหมครับ ชัดชัดอยู่ มันแล้วแต่ดวงตา
แล้วแต่บุญวาสนา
ดวงตาแห่งโชค
เห็นไหมเห็นอีกตัวไหนอีก
ครับ
เอาฟันธงฟันธง
45เนี่ย
หืม
45
ตรงไหน
ที่หาที่นี่แล้ว
นี่เหรออาจารย์
ตัวนี้สี่
อ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ตัวนี้ห้า
อืม
โอ้ตัวคุมนั่นแน่นสี่หาย
เพิ่นเห็นทางนี้แต่เฮาเบิ่งทางพี่
สี่หาย
ก็ยังจะพิจารณาตัวนี้อยู่นี่
แต่ตรงนี้มันชัดเลยสามตัวเนี่ย
สงสัยจะเสียหายหกโตวะ
อันนี้
หกตัวกับรางวัลที่หนึ่งตัวละสอง
มันขึ้นหนึ่งสองสามเลยใช่ไหมมันเรียงกันมาเลย
ใช่มันเรียงเลยอาจารย์นี่ไงมันเรียงเลยเนี่ยสามตัวเลยแต่ตรงเนี้ยหนูไม่เห็น
อืม ตัวนี้45แล้วนะ แต่ว่ากำลังจะดูตัวนี้ว่ามันคืออะไร
957นี่เลย957 557มันเลยเนาะ
สามตัวจะเป็นเก้าแล้วนะ
นั่นแหละเก้าแล้ว
สามนะ
สามแน่น ข้างล่าง
ล่างฟันดู
ทางตรงสามข้างล่าง
93แล้วเดี๋ยว
ไปทาง
931นะ
ไป
ครับ
มันแต่เอ๊ะมันตัวเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่ตัวเดียวกันไหมล่ะ
ใช่ครับใช่ตัวเดียวกัน
45 กับ931นะ
45กับ931
ครับ
45931
นะครับ45กับ931นะครับ เป๊ะนะครับถูกต้องตามตำราหลวง
ไหน
อันนี้มาเห็นเลขอะไรบ้างอ่ะ
เห็นเหมือนกันเลย
นี่นะครับสำหรับเลขอาจารย์
เห็นเหมือนกันไหม
เห็นเหมือนกันเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันมันได้สองแบบ
ให้นะครับ 45กับ 931นะฮะ
แต่นี่เลข 7 เลข
45 กับ
ใช่ใช่
79 เลข
931 นะครับ
แต่937
อ๋อเลข937ทางลุงได้ไหม
นั่นแหละเก้าแล้วจะแหลมให้มันตรงกัน
อาจารย์ว่าหนึ่ง
ก็วันหนึ่ง
แต่เจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันอยู่แล้วแหละ
แต่ 997คุณตาเห็น97ตอนแรกเลย เนาะ นะครับหลายคนก็เห็น97
พระสถาน
แต่อาจารย์ฟันธงให้ที่
ปู่เทพ นารายณ์ให้45 931
45นะครับ
ถ้าออกงวดหน้าเจอกันใหม่นะ
45กับ อาจารย์ตัวไหนก็ครับ
45 931
45931
นะครับที่ สำนัก วันนี้นะครับ
โอเค
ของเก่าโบราณนะครับ ดูกับของเก่าโบราณเลย
แนวทางการเสี่ยงโชค
ครับแนวทางการเสี่ยงโชคของเก่าโบราณ
พิธีกรรมอย่างนี้อาจารย์ได้ทำบ่อยๆ
เลขสวยอูนานมากแล้ว10 กว่าปีนะคุณ
ถึงจะทำใช่ไหม
ครับครั้งแรกเลยนี่
ครั้งแรกของเปิดศักราชของ
ศึกครับ
หลายๆปีมาแล้วไม่เคยทำครับเปลี่ยนจากการที่ ทำ พิธีกรรม
5931ที่เป็นอยู่ที่เป็นได้129อ่ะ
แอฟริกาใต้
แอฟริกาใต้อ๋อ มันให้129เนาะเพิ่นเห็นเนาะเพิ่นเห็นตรงข้างบนเป็นเลข1ตรงกลางเป็นเลข2แล้วก็ข้างล่างเป็นเลข9ครับที่พี่เขามาจากแอฟริกาใต้นะครับที่เห็นเลขนะครับ129นะครับคุณผู้ชมนะฮะ129นะครับ
สวยไหม จะนับเด้
สวย
เรื่องเฉพาะเรื่องโชคลาภนะครับในการรักษา
ตรงไหม
ตรงๆเลย ใส ดูหน่อย คุณแม่ อุ้ย เห็นเลขตัวใดน้ำเพลิน ได้เลขตัวใดครับ
บ่เห็นยายบ่เห็น
ยายบ่เห็น
แนมบ่เห็น
แน่บ่เห็นแต่ว่าปูเพิ่นใหายตัวใดปู ปู่เทพเพิ่นใหายตัวใดน้อนี่เนาะ
45 931
45กับ
931
931
จ้ะ
แม่มักบ่ เลขนี่
มักอยู่
มักอยู่ชอบอยู่
แม่น
โอ้แม่อยู่บ้านใดน้อนี่แม่
อยู่บ้านก็เล่า
เกาะ
ก็เล่าตำบลปราสาท
ตำบลปราสาทโอ้ยอยู่ไกลเองตัวนี่
ใกล้ๆกัน
อ๋อไกลๆกัน ครับขอบคุณหลายครับแม่
ถ้าถามคนแถวนี้เราแวกนี้คือบ้าน กะทิ ตำบลปราสาท
ครับก็ขอบคุณหลาย ๆ ครับผมสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมช่อง YouTube คนสุรินทร์ทีวีนะครับ วันนี้ผมมาที่ สถานที่
บอกได้เลยว่าเห็นทางนี้ก็ขอ
นั่งสมาธิของปู่เทพนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีชาวบ้านนะครับมากันหลายคนนะครับที่มาขอโชคขอลาภกับปู่เทพนะครับสำหรับเลขปู่เทพให้แล้วแหละเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ให้49หรือสี่อะไรเนาะ
45
45
931
45 กับ 931 นะครับนี่นะครับคุณผู้ชมนะครับแคปหน้าจอไว้เลยแล้วก็พิมพ์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับเลขวันนี้นะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาชมรวยๆกันทุกคนก็แล้วกันนะครับ ผมสำหรับวันนี้ก็ให้คุณผู้ชม โชคดีมีเงินใช้ทุกๆ คนก็แล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวยนะ45สวยนะ ใครเป็นคนพูดว่า45วะเมื่อกี้ เลยสวยมาก
เลขสามโตเห็น217